ตอนที่ 11 ทั้งคู่มาทำงานพร้อมกัน แต่ทันทีที่เธอเดินไปถึงที่โต๊ะทำงาน หน้าเธอก็ซีดเผือด เมื่อพบว่าบนโต๊ะมีซองจดหมายวางอยู่ มือสั่นๆจะยื่นไปหยิบ แต่ก็ถูกเขาตัดหน้าหยิบไปซะก่อน ไม่ต้องอ่าน อ่านไปก็เสียสุขภาพจิตเปล่าๆ เขาหยิบจดหมายนั่น ยัดลงกระเป๋ากางเกง แต่ว่าถ้าไม่อ่านเราก็จะไม่รู้เบาะแส ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นต้องการอะไรนะคะ ถึงจะกลัว แต่เธอก็อยากจะจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด ไม่อยากให้ตัวเองต้องหวาดผวาจนจิตตกไปมากกว่านี้ ถึงอ่านคุณก็ไม่รู้หรอก เอาเป็นว่าเรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมเอง ผมจะจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด ผมจะไม่ยอมให้ใครมาทำอะไรคุณได้ ผมสัญญา เขาจับมือเธอขึ้นมากุมไว้ มันทั้งอบอุ่นและปลอดภัยจนเธอรู้สึกได้ ใช่ ใจเธอสั่นขึ้นมาอีกแล้ว แล้วก็ยิ่งสั่นมากขึ้นอีก เมื่อถูกเขาจับจูงให้เข้าไปในห้องพร้อมกัน บอสพาฉันเข้ามาในนี้ทำไมคะ ฉันต้องออกไปทำงานนะ เธอเตือนสติ เพราะคิดว่าอีกฝ่ายอาจจะลืม ทำในนี้แหละ ช่วงนี้คุณก็เข้ามาทำกับผมในห้องนี้ไปก่อน ทำอะไรคะ เธอเผลอโพล่งออกมาเสียงดังอย่างลืมตัว ก็ไอ้คำว่าทำกับเขา มันทำให้คิดดีไม่ได้เลยนี่นา จนเขาต้องหันมากอดอกแล้วเลิกคิ้วให้ เฮ้ ทำงานไง <laughs> ทำงานค่ะทำงาน เธอหัวเราะแก้เก้อในขณะที่เขาเพียงส่ายหน้าแล้วก็ยิ้มน้อยๆ ช่วงนี้ก็ใช้โต๊ะนี้ไปก่อน หรือไม่จะไปนั่งทำที่โซฟาก็ได้ เดี๋ยวตอนบ่ายๆผมจะให้คนหาโต๊ะเข้ามาให้ เขาบอกหลังเห็นว่าเธอลากเก้าอี้มานั่งฝั่งตรงข้าม โอ๊ย ไม่ต้องหรอกค่ะบอส ลำบากเปล่าๆ ก็แค่ชั่วคราว ย้ายเข้ามาเดี๋ยวก็ต้องย้ายออกไปอีก อย่าลืมสิคะ ว่าฉันมาเป็นเลขาบอสแค่ชั่วคราว พอพี่ตากลับมา ฉันก็ต้องกลับไปทำตำแหน่งเดิม พูดไปแล้ว เธอก็อดใจหายไม่ได้ นี่สรุตาเขาไม่ได้บอกคุณหรอกเหรอ ว่าปลายเดือนนี้เขาจะย้ายไปอยู่กับสามีที่เยอรมันแล้วคำบอกเล่าของเขาทำเธอตาโต งั้นฉันก็ไม่ต้องย้ายกลับไปเป็น PR แล้วสิ ฉันจะได้เป็นเลขาบอสจริงๆแล้วใช่ไหมคะ เธอเผลอเขย่ามือเขาอย่างลืมตัว มันก็ขึ้นอยู่กับคุณนั่นแหละ ว่าอยากเป็นจริง ๆ หรือเปล่า เห็นท่าทางดีใจจนออกนอกหน้าของเธอแล้ว เขาก็อดยิ้มไม่ได้ คิดไม่ถึงว่าเธอจะอยากอยู่ใกล้เขามากขนาดนี้ เฮ้ย เงินเดือนหรู กินอยู่สบาย จะอยู่กับฉันไปอีกนานแสนนาน ตอนนี้ในหัวเธอมีแต่ตัวเลขรายรับที่จะเข้ากระเป๋า ช่างต่างกับความคิดเขาโดยสิ้นเชิง แน่นอนสิคะ ตำแหน่งเดียวที่ฉันอยากเป็นมากที่สุด ก็คือเลขาบอสนี่แหละค่ะ สัญญาว่าฉันจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด จะไม่ทำให้บอสผิดหวังเด็ดขาด เธอปากหวาน อีกทั้งยังเอามือเขามาซุกซบ ด้วยท่าทางออดอ้อน ทำให้เขาเผลอยิ้มกว้างออกมา โอ้ไม่ ยิ้มแบบนี้ ฉันก็ไม่อยากเป็นแค่เลขานะสิ ขอตำแหน่งเมียเลยได้ไหม แต่อย่างเขาคงเหลือแค่ตำแหน่งผัวสินะ เฮ้ย แต่ผมอยากให้คุณทำตำแหน่งเมียมากกว่านะศิศิรา ดูเหมือนนี่จะเป็นครั้งแรกที่ความคิดของสองคนนี้ตรงกัน ถึงแม้มันจะต่างนัยยะกันก็ตามเถอะ ขณะที่ต่างฝ่ายต่างนั่งจดจ่ออยู่กับแฟ้มงานของตัวเอง โดยเฉพาะเธอที่วันนี้ดูจะขยันเป็นพิเศษ เพราะอยากเอาใจเจ้านาย อย่างน้อยก็เพื่อให้ตัวเองได้กินเงินเดือนอยู่ในตำแหน่งนี้ให้นานที่สุด แต่ก็มีบ่อยครั้งที่ต่างฝ่ายต่างเงยหน้าขึ้นมาแอบมองกัน การได้เงยหน้าขึ้นมา แล้วเห็นว่ามีเธอนั่งอยู่ตรงหน้า มันทำให้เขาอดยิ้มไม่ได้ หน้าหวานหวานแต่เวลาที่อยู่ในโหมดจริงจัง ทำให้เธอดูน่าค้นหามากขึ้น ไหนจะจมูกที่ดูเชิดรั้นเหมือนนิสัยเจ้าตัว ริมฝีปากรูปกระจับ ที่เขารู้ดีว่ามันหวานมากแค่ไหน ให้ตายสิ ทุกส่วนที่รวมกันเป็นเธอ มันช่างดูเหมาะเจาะลงตัว จนเขาแทบไม่อยากละสายตา แต่ยังไม่ทันไร เขาก็ต้องรีบก้มหน้าหลบตา เมื่อจู่ๆ เธอก็เงยหน้าขึ้นมา และเป็นฝ่ายแอบมองเขากลับบ้าง จะต่างกันก็แค่ เขาดันรู้ตัว หล่อ ทำไมมีแต่คำว่าหล่อเต็มไปหมด หน้าเข้มๆ ตาคมๆ จมูกโด่งๆ แล้วก็ริมฝีปากน่าจูบ ดูดีไปหมดซะทุกอย่าง เสียอย่างเดียว ทำไมต้องเป็นเกย์ด้วยเนี่ย เสียของมาก เฮ้ย แล้วทำไม ฉันต้องมาชอบเกย์ด้วยเนี่ย แล้วก็ดันชอบมากขึ้นทุกวันทุกวันด้วยอะสิ เห็นแววอกหักมาแต่ไกลเลย เธอได้แต่พร่ำรำพันอยู่ในอก ด้วยความทดท้อ แต่ก็ใช่ว่าคนอย่างศิศิราจะยอมถอยง่ายๆ สารภาพออกมาสิ ว่าคุณมีใจให้ผม เขาคิด พลางยื่นมือไปจับมือเธอด้วยความเผลอไผล ครั้นพอเห็นเธอหันมามองด้วยความสงสัย เขาก็เริ่มตั้งสติได้ สวยดีนะ เขาแก้เก้อด้วยการชมสร้อยข้อมือที่เธอสวมอยู่ โชคดีที่ข้อมือเธอมีสร้อยเส้นเล็กๆสวมติดเอาไว้ ไม่อย่างนั้นเขาคงลำบาก ชอบเหรอคะ เธออดประชดด้วยความหมั่นไส้ไม่ได้ นี่ถ้าข้อมือเท่ากัน เธอก็อยากจะถอดแล้วใส่ให้ ให้มันสิ้นเรื่องสิ้นราวไปซะ ชอบ เขาตอบ พลางลอบยิ้มมุมปาก ด้วยคิดว่าคำถามของเธอมีนัยยะ ประหนึ่งกำลังบอกชอบกันไกลๆ มองตาละห้อยขนาดนี้ คงอยากได้มากสินะ อีกหน่อย ไม่ขอให้เราช่วยแต่งหญิงให้เลยหรือไง ไม่ อย่าหวังว่าฉันจะให้ ถึงแม้แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จะเหลือแค่ริบหรี่ แต่ฉันจะไม่สิ้นหวัง ฉันจะเปลี่ยนเกย์ให้เป็นกายให้ได้ ก็แค่สร้อยราคาถูกๆ เอาไว้ใส่เล่นๆ ไม่ได้สวยอะไรหรอกค่ะ เธอบอก พลางพยายามดึงมือออก ประหนึ่งกลัวว่าอีกฝ่ายจะแย่งสร้อยไป สวยหรือไม่ มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ราคาเสมอไปนี่ สำหรับผม ถ้าผมชอบ ต่อให้มันไม่มีราคา ผมก็ยังมองว่ามันสวยอยู่ดี เขาว่าพลางมองลึกเข้าไปในตาเธอ เชื่อเถอะว่าเขาไม่ได้หมายความถึงสร้อยหรอก แต่เธอกลับไม่คิดอย่างนั้นน่ะสิ ตกลงจะเอาให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย ถ้าไม่ให้ เราก็จะกลายเป็นคนแล้งน้ำใจ แต่ถ้าให้ มันก็กลายเป็นการสนับสนุนให้บอส grand opening เร็วขึ้นนะสิ เอาไงดีวะ เธอทำท่าครุ่นคิด แต่คิดยังไม่ทันออก เสียงโทรศัพท์ก็ดังขัดจังหวะขึ้นมาซะก่อน จ้าน้ำ มีอะไรหรือเปล่า เธอกรอกเสียงลงไปทันทีที่เห็นว่าปลายสายคือน้ำริน อ๋อ งั้นเดี๋ยวพี่ออกไปหานะ บอสคะ ขออนุญาตนะคะ เธอหันมาบอกเขาก่อนที่จะเดินออกไปจากห้อง ทำเอาเจ้าของห้องถึงกับขมวดคิ้ว แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
งานยุ่งเหรอคะพี่สี่
น้ำรินเข้ามากอดแขนทันทีที่เห็นศิศิราเดินออกมาจากห้อง ก็นิดหน่อยแหละ ว่าแต่น้ำมีอะไรกับพี่หรือเปล่า หรือว่ามีปัญหาเรื่องงาน เธออดเป็นห่วงไม่ได้
เปล่าค่ะ ไม่มีอะไร น้ำแค่เป็นห่วงนะคะ เห็นว่าเมื่อวานพี่ไม่ได้มาทำงาน พี่สี่ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าคะ
ไม่พูดเปล่า แต่หญิงสาวยังยื่นมือมาอังหน้าผากด้วยความเป็นห่วง เปล่าจ้า อึดถึกทนอย่างพี่แข็งแรงจะตาย ไม่ป่วยกับใครเขาหรอก พอดีพี่ไปงานแต่งงานญาติน่ะ แล้วกลับไม่ไหว ก็เลยตัดสินใจลา ขอบใจนะ ที่อุตส่าห์มาถามด้วยความเป็นห่วง เธอบอกพลางขยี้หัวอีกฝ่ายเบาๆ ด้วยความเอ็นดู ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่ประตูห้องถูกเปิดออกมา ภาพสนิทสนมระหว่างสองสาวทำให้เขาชะงักไปนิดหนึ่ง ก่อนจะรีบปรับสีหน้าให้เป็นปกติ
สวัสดีค่ะท่านรอง
น้ำรินเป็นฝ่ายหันมาทักก่อน ในขณะที่เขาก็รับไหว้ตามมารยาท มีอะไรกันหรือเปล่า หรือว่ามีปัญหาเรื่องงาน เขาอดถามไม่ได้
อ๋อ เปล่าแล้วค่ะ น้ำแค่เป็นห่วงพี่สี่ กลัวจะไม่สบายก็เลยขึ้นมาดู แต่เห็นว่าไม่ได้เป็นอะไร น้ำก็สบายใจแล้วค่ะ งั้นน้ำกลับไปทำงานก่อนนะคะ
น้ำรินหันมายิ้มหวานให้ ก่อนจะหันกลับไปกุมมือศิศิราอีก แต่แล้วก่อนที่เธอจะเดินลงลิฟต์ไป ก็ยังไม่วายหันมาถามอีก
อ๋อ พี่สี่คะ เที่ยงนี้ไปกินข้าวด้วยกันอีกได้ไหมคะ
คงไม่ได้ เพราะคุณสิกำลังจะออกไปพบลูกค้ากับผมข้างนอก คงอยู่ทานมื้อเที่ยงด้วยเลย เขาเป็นฝ่ายตอบแทน
อ๋อ งั้นก็ไม่เป็นไรค่ะ ไว้โอกาสหน้าก็ได้ใช่ไหมคะพี่สี่
น้ำรินหันมาค้อมศีรษะให้เขา ก่อนจะหันมาคาดคั้น เอาคำตอบจากศิศิราต่อ เออ จ้ะ เธอได้แต่ตอบออกไปแบบงงๆ ก็ไม่รู้ว่า ระหว่างเรื่องของน้ำรินกับเรื่องนัดที่ไม่มีในตารางของเขา เธอต้องงงอย่างไหนมากกว่ากัน รู้จักกันนานแล้วเหรอ คล้อยหลังน้ำริน เขาก็เปิดฉากถามทันที แต่เธอกลับหันมาทำหน้างง คะ ผมถามว่า คุณกับน้ำรินรู้จักกันนานหรือยัง แล้วสนิทกันมากแค่ไหน ก็ไม่รู้อะไรดลใจให้เขาอยากรู้เรื่องพวกนี้ ทั้งทั้งที่ก็ไม่เคยจะอยู่ในความสนใจเลยสักนิด แต่จากสายตาเมื่อครู่ ถึงแม้จะเพียงแค่แวบเดียวที่เขาสังเกตเห็น มันก็ทำให้เขาไม่อาจปล่อยผ่าน อ๋อ กับน้ำเหรอคะ ก็เมื่อก่อนเราอยู่แผนกเดียวกันไงคะ เข้ามาเป็น PR ช่วงไล่เลี่ยกันนี่ละค่ะ ถ้าถามว่าสนิทไหม ก็สนิทมั้งคะ ฝ่าย PR มีกันอยู่แค่ไม่กี่คน ส่วนใหญ่ก็จะสนิทกันทุกคนละค่ะ ว่าแต่บอสถามทำไมคะ เธอเป็นฝ่ายย้อนถามกลับบ้าง ไม่มีอะไร ผมแค่เห็นว่าเขามาหาคุณบ่อยก็เท่านั้นเอง ก็เลยนึกว่าเป็นเพื่อนสนิทก๊วนเดียวกัน อ๋อ ค่ะ ว่าแต่วันนี้เรามีนัดด้วยเหรอ นัดกับใครคะ แต่ฉันจำได้ว่าในตารางไม่มีนี่ เธอกลับเข้าเรื่องงานด้วยความสงสัย ก็คุณเจตไง เห็นเขาบอกว่าอยากดูแผนงานของเราว่าคืบหน้าไปถึงไหน ผมก็เลยว่าเข้าไปคุยด้วยตัวเองเลยดีกว่า มีอะไรจะได้อธิบายให้เข้าใจตรงกัน หรือคุณว่าไง เขาทำหน้าเมื่อยทันทีที่พูดถึงคู่แข่ง ฉันก็ว่าดีนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนจะได้อธิบายทีเดียว ปากก็พูดไป แต่ในใจเธอกลับคิดอีกอย่าง ทำมาเป็นถามเรา จริงๆก็อยากไปเจอเขาแหละสิ ชิ เอาเรื่องงานมาอ้าง นี่ถ้าเราไม่เอออด้วยคงเคืองเราน่าดู แต่ไม่เป็นไร ถึงจะเอออด้วย ก็ไม่ได้หมายความว่า ฉันจะยอมให้บอสได้มีโอกาสใกล้ชิดกับผู้ชายคนนั้นหรอกนะ เฮ้ย ฉันรู้ค่ะว่าฉันอาจผิดหวัง แต่ยังไงฉันก็ยังอยากลองสักตั้งอยู่ดี ถ้าวันหนึ่งแล้วฉันไม่ไหวจริงๆ ฉันจะเป็นฝ่ายถอยออกมาเอง ฉันสัญญา เธอมองเขาหน้านิ่ง ในขณะที่เขากลับแอบหันไปทำปากขมุบขมิบอีกทาง เฮ้อ คงอยากจะไปเจอหมอนั่นสิท่า อย่าหวังว่าผมจะปล่อยให้มันเข้าใกล้คุณได้ ไว้เดี๋ยวผมจะสรุปเป็นเอกสารมาให้คุณตรวจดูอีกที แต่ถ้าระหว่างนี้คุณอยากปรับแก้ตรงไหน ก็แจ้งไปที่คุณสีได้เลย แจ้งมาที่ผมดีกว่า หลังจากประชุมกันเสร็จ เขาก็มาสรุปอีกที แต่แล้วก็เหมือนฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ไม่ควรเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้คุยกับเธอ งานบอสเยอะมากพอแล้ว แจ้งมาที่ฉันเถอะค่ะ ให้เป็นหน้าที่ฉันดีกว่า เธอรีบออกตัวด้วยไม่อยากเปิดโอกาสให้เขาได้สานสัมพันธ์กับผู้ชายคนอื่น มันจะมากไปแล้วยายตัวแสบ ถึงขนาดออกตัวเพื่อได้คุยกับผู้ชายคนอื่น ฝันไปเหอะ ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างก็จ้องกันเขม็ง อย่างไม่มีใครยอมใคร กระทั่งเสียงของคนกลางอย่างเจดก็ดึงเอาความสนใจของพวกเขาไป
เอาเป็นว่าถ้าผมสะดวกโทรหาใครก็เป็นคนนั้นแล้วกันนะครับ แต่เท่าที่ดูน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ผมพอใจแผนงานที่คุณเสนอมาครับ
เจดตัดบท
เออ นี่ก็ใกล้จะได้เวลาจันเจ้าเลิกเรียนแล้ว คุณจะขัดข้องอะไรไหม ถ้าวันนี้ผมจะขอยืมตัวเลขาคุณไปรับยายหนูด้วยกันสักวัน พอดีสัญญากับแกไว้แล้วนะครับ
เจดหันมาขอตรงๆ ไม่ขัดข้องแน่นอนครับ แต่จะดีกว่าไหม ถ้าได้ไปกันหลายๆคน แกจะได้มีกำลังใจอยากไปโรงเรียนทุกวัน ศิศิราได้ยินข้ออ้างของเจ้านาย ถึงกับกลอกตามองบนทันที
คุณหมายถึง
เจดถึงกับย้ำด้วยการชี้ไปที่ภากรอย่างไม่ค่อยแน่ใจนัก จนเขาต้องตอบชัดๆอีกครั้ง ครับ บอกตามตรงว่าผมเองก็เอ็นดูจันเจ้าไม่น้อยไปกว่าใคร นี่ถ้ามีลูก ผมก็อยากมีลูกน่ารักน่ารักแบบนี้เหมือนกัน เขาตอบเอาใจเจดก่อนจะหันไปสบตากับศิศิรานิ่ง แต่เธอกลับตีความหมายไปอีกทาง เฮ้อ อยากเป็นแม่ของลูกเขาแล้วสิไม่ว่า
เออ โอเคครับ งั้นก็ไปกันหมดนี่เลย แล้วว่าแต่คุณสิจะไปรถผม หรือว่ารถคุณ
ยังไม่ทันที่เจดจะพูดจนจบ สองคนก็พูดแทรกขึ้นมาพร้อมกัน รถผม รถบอสค่ะ นี่คงเป็นครั้งแรกกระมัง ที่ทั้งคู่คิดเห็นตรงกัน ถึงจะต่างมุมกันก็ตามเถอะ หืม กันท่าสุดๆ เธอแอบเขม่นในใจ ในขณะที่เขากลับกำลังแอบยิ้มอย่างลำพอง เพราะคิดว่าเธอเองก็อยากอยู่ใกล้ๆเขาเหมือนกัน จริงๆมันก็ใช่นั่นแหละ แต่มันแค่ใช่ ไม่ทั้งหมดเท่านั้นเอง
เออ ครับ งั้นเดี๋ยวคุณขับตามผมไปแล้วกันนะครับ
เจดบอก พลางเดินนำออกไปด้วยสีหน้างงๆ กับอาการของทั้งสองคน ความจริงไม่เห็นต้องลำบากพาพวกเรามาเลี้ยงเลยนะคะ สิ้นเปลืองเปล่าๆ ศิศิราบอกด้วยความเกรงใจ เพราะหลังจากรับเด็กน้อยจันเจ้ามาแล้ว ทั้งหมดก็พากันกลับมาที่โรงแรมเจดอีกครั้ง ตามคำเชิญของเจ้าของโรงแรม
ก็ถ้าเทียบกับที่พวกคุณอุตส่าห์สละเวลาอันมีค่ามารับลูกสาวผม โดยเฉพาะคุณภากร ผมว่านี่มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ อีกอย่างผมเองก็อยากได้ความเห็นจากพวกคุณด้วยเหมือนกัน พวกคุณว่าบรรยากาศที่นี่เป็นไงบ้าง
คำถามของเจดทำให้ทั้งสองคนหันไปมองรอบๆรูฟท็อปซึ่งเป็นร้านอาหารที่เรียกว่ามีครบทุกอย่าง อีกทั้งวิวตึกสูงๆก็ทำให้บรรยากาศมีความโรแมนติก เหมาะสำหรับคู่รักที่จะมาสวีทกัน บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ได้นั่งมองวิวบนตึกสูงๆทำให้รู้สึกผ่อนคลายอย่างบอกไม่ถูก ที่สำคัญ อาหารที่นี่ก็หน้าตาดี น่ากินทุกอย่างเลยค่ะ เธอออกความเห็นตามที่คิด
แล้วคุณภากรล่ะครับ คิดว่ายังไงบ้าง
เห็นเจดหันไปถามความเห็นเจ้านายศิศิราถึงกับแอบค้อนเบาๆ ก็ดีครับ แต่ผมว่ามันยังโล่งๆไป ลองหาต้นไม้หรือไม่ก็โคมไฟมาตั้งเป็นจุดๆก็น่าจะดี เขาบอกพลางยกไวน์ขึ้นจิบ
คิดเหมือนกันเลยครับ ทีแรกผมก็ยังลังเล แต่ได้ความเห็นคุณมาสนับสนุนแบบนี้ ผมก็เดินหน้าต่อได้อย่างสบายใจ
เมื่อความคิดเห็นตรงกันสองหนุ่มจึงยิ้มให้กัน คงมีแต่เธอเท่านั้นกระมังที่นั่งกลอกตาไปมากับความเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยของคนทั้งคู่
น้าสิเป็นอะไรคะ เจ็บตาเหรอ
เด็กน้อยที่นั่งอยู่ข้างๆถามขึ้น ทำเอาคนถูกทักหน้าเหลอ เออค่ะ เจ็บตานิดหน่อยค่ะ เธอจำต้องยอมรับออกไปอย่างช่วยไม่ได้ ด้วยไม่อยากให้ตัวเองต้องตกเป็นเป้าสายตาของสองหนุ่ม แต่ดูเหมือนมันจะไม่ทันการเมื่อทั้งคู่พากันหันมามองเธอเป็นตาเดียว นะสิว่าเราสองคนไปเดินเล่นตรงโน้นตามประสาผู้หญิงดีกว่าเนาะ ไปค่ะ ไกด์ตัวน้อยพานาสิไปหน่อยได้ไหมคะ คนร้อนตัวหาข้ออ้าง แล้วก็รีบจูงเด็กน้อยเดินออกไปทันที
คุณสิ เธอน่ารักนะครับ
เห็นภากรนั่งมองศิศิราเดินไปจนลับสายตา เจดก็พูดขึ้นมาลอยๆ ทำเอาคนใจลอยก่อนหน้าถึงกับหันขวับมามองตาขวาง
มองผมขนาดนี้ อย่าบอกนะ ว่าคุณห่วงเลขา
เจดแซงหรี่ตาจับผิด และถ้าผมบอกว่าใช่ คุณจะยอมถอยหรือเปล่าล่ะ เขาจ้องเขม็งไปที่อีกฝ่ายอย่างไม่ยอมลดละ
มันขึ้นอยู่กับว่า ใช่ของคุณมันมีน้ำหนักแค่ไหน
เจดยิ้มมุมปาก ผมชอบศิศิรา ชอบมานาน นานจนผมเองก็คิดไม่ถึง รู้แบบนี้แล้ว คุณจะยอมถอยให้ผมได้หรือยัง เขาเปิดใจอย่างไม่อายอีก
ยัง
คำตอบเหมือนกำลังเปิดศึกไกลๆของเจด ทำคนถามหันขวับมามองตาขวาง คุณต้องการอะไร คิดจะลงแข่งกับผมเหรอ สีหน้าเขาพร้อมมีเรื่องเต็มที่ จนอีกฝ่ายกลั้นขำเอาไว้ไม่อยู่
<laughs> แล้วทำไมผมต้องทำแบบนั้นด้วย
ความยียวนของเจด ทำให้คนฟังกัดฟันกรอด จะเอายังไงก็ว่ามา สีหน้าเขาพร้อมมีเรื่องเต็มที่
<laughs> ไม่นึกว่าคุณจะใจร้อนแบบนี้นะครับ นี่ถ้าต้องแข่งกับคุณจริงๆ ก็ไม่แน่ว่าผมจะชนะหรือเปล่า
พูดงี้หมายความว่าไง คิดจะเล่นตลกอะไรอีก เสียงเขาห้วนจัด
ก็หมายความว่าผมไม่คิดจะลงแข่งกับคุณตั้งแต่แรกอยู่แล้วไง เอาจริงๆ คุณสีเธอก็น่ารักดี ดูเหมือนลูกสาวผมก็ชอบเธอไม่น้อย ถ้าผมจีบเธอ อะไรๆก็คงจะไปได้ด้วยดี
ยังไม่ทันที่เจดจะพูดจนจบ หน้าเขาก็ทะมึงทึงขึ้นมาอีก
<laughs> อย่าเพิ่งมองผมเหมือนจะฆ่าจะแกล้งกันแบบนั้นสิครับ ฟังผมพูดให้จบก่อน ถึงคุณสิเธอจะเพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง แต่ผมก็คิดกับเธอได้แค่เพื่อน ทีนี้สบายใจได้หรือยังครับ
คนถูกถามไม่ตอบอะไร แต่การอมยิ้มน้อยๆของเขา ก็ทำให้คนถามใจชื้นขึ้นมาบ้าง
ดูท่าคุณจะไม่ใช่แค่ชอบละมั้ง
เจดรีตาล้อเลียน ครับ ผมรักเธอ เขายอมรับออกมาเต็มปาก จนคนฟังยังอดทึ่งไม่ได้
ให้ตายสิคุณภากร เห็นทีผมคงต้องมองคุณใหม่ ข่าวลือที่เขาว่าคุณไปคาสโนวาตัวพ่อ คงมีการบิดเบือนแน่ๆ
ยอมรับครับ ว่าเมื่อก่อนผมอาจจะเจ้าชู้เปลี่ยนผู้หญิงไม่ซ้ำหน้า แต่นั่นมันก็เพราะว่าผมยังไม่เจอคนที่ใช่ แต่ในเมื่อตอนนี้ผมเจอแล้ว ผมก็พร้อมที่จะหยุดอยู่ที่เขาแค่คนเดียว แล้วผมก็จะไม่ยอมปล่อยเขา ให้หลุดมือไปเป็นอันขาด
ผมชื่นชมในความเป็นลูกผู้ชายของคุณด้วยใจจริง คุณภากร
เจดลุกขึ้นยืนพลางยื่นมือมาตรงหน้า ทำให้เขาจำต้องลุกตาม แล้วทั้งคู่ก็จับมือกันตามประสาลูกผู้ชาย วันหนึ่งถ้าคุณเจอคนที่ใช่ ผมเชื่อว่าคุณ จะทำทุกวิถีทางให้คนคนนั้นมาเป็นของคุณ เหมือนที่ผม กำลังพยายามทำอยู่ตอนนี้ คุณเจต
งั้นผมก็ขอเอาใจช่วยคุณเต็มที่แล้วกัน <laughs>
ทั้งคู่จับมือกันแน่นพลางหัวเราะประสานเสียงตามประสาผู้ชาย แต่มันดันเป็นจังหวะเดียวกับที่เธอหันมาเห็นพอดี อือหือ จุก แอบรักเกว่าเจ็บแล้ว แต่เห็นเกสวีทหวานกับผู้ชายคนอื่น เจ็บยิ่งกว่า
คุณน้าเป็นอะไรไปคะ เจ็บตรงไหน ให้หนูเป่าให้ไหมคะ
เด็กน้อยเห็นคุณน้าคนสวยกุมหน้าอกทำท่าจะเป็นจะตายก็รีบถามด้วยความเป็นห่วง เปล่าค่ะ คุณน้าไม่ได้เป็นอะไร แค่รู้สึกจุกนิดๆ คุณน้าว่าเรารีบเข้าไปขัดจังหวะ เอ้ย เข้าไปหาคุณพ่อกันดีกว่านะคะ เธอรีบจูงเด็กน้อยกลับไปยังโต๊ะที่สองหนุ่มนั่งอยู่
อ้าวมากันแล้ว ถ้าไงผมขอตัวพายายหนูกลับบ้านไปนอนก่อนนะครับ พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนอีก ยังไงเชิญพวกคุณตามสบายเลยนะครับ ผมสั่งเด็กอำนวยความสะดวกไว้ให้แล้ว ขาดเหลืออะไรก็บอกพนักงานได้เลย ไม่ต้องเกรงใจ ถือว่าผมเป็นเพื่อนคนหนึ่ง
เจดพูด พลางตบไหล่เขาเบาๆ ทำเอาเธอถึงกับมองเลิกลักทันที มีตบไหล่กันด้วย อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้เขาเปิดใจกันแล้ว โอ้ไม่ เอาไงดีวะ คุณจะอยู่ต่อ หรือว่ากลับเลย หลังได้อยู่กันตามลำพัง เขาจึงเอ่ยปากถามทำลายความเงียบ ถ้าเรากลับ นั่นก็หมายความว่าเราจะทำคะแนนตามหลังคุณเจตอยู่ก้าวหนึ่ง ไม่ เราจะช้าอีกไม่ได้ เราจะต้องรวบหัวรวบหางบอสให้เร็วที่สุด คิดได้ดังนั้น เธอจึงรีบตอบออกไป ฉันยังไม่อยากกลับเลยค่ะบอส บรรยากาศที่นี่ดีดี เราน่าจะดื่มต่อกันอีกสักหน่อยนะคะ เอาสิ ถ้าคุณชอบผมตามใจคุณ จะดื่มอะไรดีล่ะ ไวน์ค่ะ ฉันอยากดื่มไวน์ เธอเจาะจงเลือกไวน์เพราะคิดว่าที่ตัวเองต้องนอนแก้ผ้าตอนเมา สาเหตุก็เพราะว่าไวน์ เพราะฉะนั้นคืนนี้ ถ้าเธออยากแก้ผ้า เธอก็ต้องพึ่งไวน์ ฮึขนาดน้ำหยดลงหินทุกวัน หินมันยังกร่อน แก้ผ้าให้ดูทุกวัน มันก็ต้องมีหวั่นไหวกันบ้างแล้ววะ แต่อย่าดื่มเยอะนะ เวลาคุณเมา คุณจะไม่มีสติ เขาบอก พลางยื่นแก้วไวน์ให้ ก็เพราะฉันไม่อยากมีสติไง เพราะงั้นฉันจะเมาเต็มที่ อย่างน้อยมันก็ทำให้ฉันได้ไปอยู่กับบอสที่ห้อง เธอหันไปงึมงำอีกทาง เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะ เพราะเสียงเพลงบวกกับเสียงงึมงำเพียงเบาๆของเธอทำให้เขาได้ยินไม่ค่อยชัด จนต้องถามย้ำ อ๋อ ไม่เมาค่ะไม่เมา แต่ถึงเมาก็ไม่เห็นเป็นไรนี่คะ ในเมื่อฉันมีบอสอยู่ด้วยทั้งคน จริงไหมคะ เธอพูด พลางยื่นแก้วมาชน ผมอันตรายกว่าที่คุณคิดซิซิรา เป็นเขาบ้างที่เป็นฝ่ายงึมงำ เมื่อกี้บอสพูดว่าอะไรนะคะ เสียงเพลงมันดัง ฉันไม่ค่อยได้ยินนะคะ ผมจะถามว่านอกจากไวน์คุณจะดื่มอย่างอื่นด้วยไหม เขารีบเปลี่ยนเรื่องทันที ไม่เอาค่ะ ฉันอยากดื่มแค่ไวน์ เธอยืนยันหนักแน่น อย่างน้อยก็ช่วงที่ต้องปฏิบัติภารกิจพิชิตหัวใจเกย์ เธอจะไม่แตะแอลกอฮอล์ใดๆ นอกจากไวน์ ชนค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะบอส ฉันจะดื่มอย่างมีสติ คนที่กระดกไวน์ลงคอประหนึ่งน้ำเปล่าเริ่มกรึมๆ กระทั่งผ่านไปเกือบชั่วโมง คนปากเก่งก่อนหน้าก็เริ่มคอพับคออ่อน และก่อนที่เธอจะอาละวาดโวยวาย เขาจำต้องพาเธอออกไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด